สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ้าวก่อนที่ท่านจะรับชมนะท่านผู้ชมนะขอความกรุณานะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกดติดตามเอาไว้นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งสติกเกอร์ใต้คลิปเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครครับส่งกำลังใจง่ายๆนะครับเพียงแค่ท่านส่งสติกเกอร์ใต้คลิปหรือถ้าท่านจะกรุณาก็สามารถกดแชร์ให้ผมก็ได้นะครับจะกราบคารวะเป็นอย่างสูงนะครับส่งสติกเกอร์หรือว่าคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปคลิปที่ผมทำจะเด้งไปหาท่านก่อนใครและเป็นการส่งกำลังใจให้ผมไปในตัวนะครับเอามาดูกันว่าวันนี้ผมมาส่งพระรายการไหนบ้างครับมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ครับพระทุกรายการนี้นะครับ นี่ นะครับ เป็นพระทั้งแบบพระเหรียญรับประกันพระแท้ตลอดชีพและก็พระผงพระวัดดวงอะไรมีหมดเลยนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมลูกค้าเห็นอยู่ในคลิป นะครับก็แคปภาพมาสอบถามว่ายังอยู่ไหมราคาเท่าไหร่พอตกลงกันได้เสร็จนะครับลูกค้าก็โอนตังเข้ามาผมก็มาส่งพระให้ครับไม่ได้ยากครับท่านผู้ชมนะ ผมจะไม่ส่งภาพเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกติกาของที่เพจเลยนะครับทุกท่านจะเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าใจนะครับเอามาดูครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ อ่านะครับนี่ครับ รายการนี้นะครับอ่าเป็นนะครับ พระสมเด็จ สายลุงนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับด้านหลังจะเป็นลักษณะหลังยันแบบนี้เป็น พระอาจารย์สุริยันนะครับท่านผู้ชมนะมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับนี่สภาพก็ถือว่าสวยงามนะครับ จะมีลักษณะรอยลั่นนะครับทั่วองค์เลยแต่ผมก็แจ้งลูกค้าผมไปแล้วครับไม่มีปัญหาใดๆครับถ้าผมเห็นผมแจ้งแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ถือเป็นธรรมชาติของรุ่นนี้เลยนะครับ นี่ครับพระเกจิชื่อดังครับแห่ง น่าจะเป็นสารคามนะอีสานนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่า อ่านะครับหลวงปู่นี่ เอาว่า อาโด่งดังมากนะท่านผู้ชมมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ลูกค้าใหม่ก็ปิดมานะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับส่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นลูกค้าใหม่โอนเร็วมากท่านนี้นะครับ นี่มาดูรายการนี้นะครับ ส่วนรายการนี้ก็แน่นอนครับถ้าเป็นเหรียญปั๊มนี่ผมรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับนี่เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับนี่ครับเป็นปีลึกเลยนะครับ อ่าคาดว่าน่าจะเป็นพิธีใหญ่นะครับการแกะบล็อกนี่ก็ถือว่านะครับเป็นยุคศูนย์กว่าๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลักษณะแม่พิมพ์แบบนี้นะครับนี่นะรายการนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ ลูกค้าใหม่ท่านนี้ก็ปิดตอนแรกก็ปิดมาสามรายการนะครับอันนี้วัดดวงครับอันนี้วัดดวงพี่เขาบอกว่ายังอยู่ไหมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เขาจะขอให้ส่งตรงปกทุกอย่างก็คือจบนะท่านผู้ชมนะ ก็ผมบอกอยู่ครับพี่ก็แจ้งราคาไปในตัวเลขที่เอาว่านะครับซื้อได้นะครับผมก็นะครับ พี่เขาก็ ปิดมาเลยแล้วก็ขอเลขบัญชีเลยนะครับ ผมก็ไปตอบเร็วเลยนะครับเห็นไหมครับ ชุดแรกนี่ปิดมาสามรายการแล้วก็ขอเลขบัญชีก็โอนเข้ามาเลยชุดแรกครับลูกค้าใหม่นะที่จังหวัดบุรีรัมย์ ถือว่านะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะนะครับที่เมตตาผมนะครับท่านผู้ชมก็กราบขอบคุณท่านมากนะครับเอารายการต่อไปครับก็มาปิดซ้ำอีกนะท่านผู้ชมนะปิดซ้ำอีกสี่รายการพี่เขาบอกว่าหาพระหลวงพ่อเกษมให้หน่อยนะครับผมก็ส่งไปส่วนตัวอีกสี่รายการนะครับนี่ครับพี่เขาไม่ตอบผมสักคำเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรนะครับตัวเลขที่ผมให้ไปนี่ก็ถือว่ามาตรฐานเลย เหรียญนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับหรือว่าเหรียญโสรสนะครับ นี่ได้นี่ครับเห็นไหมครับ วางวางลักษณะยันนะนะครับเห็นไหมครับเขาเรียกว่าเหรียญสแตมโสรสณหน้าทองปลุกเสกหลวงพ่อเกษมเขมโกสิบห้าเมษายนสองห้าสามหก พูดง่ายๆนะครับว่านะครับ เมื่อสามสิบสองปีที่แล้วนะครับเหรียญนี้ได้นะครับกำเนิดขึ้นมานะครับสู่วงการพระเครื่องครับเขาเรียกว่าเหรียญณหน้าทองนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกครับหรือว่าเหรียญโสรสนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เดือนเมษาเหมือนกันครับที่ว่าปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยเมื่อสามสิบ สองปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวยงามมากครับมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ผมก็ในมือผมตอนนี้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับแชมป์โลกนะครับ อ่ะรายการต่อไปก็นี่ครับนี่ครับปิดซ้ำมาเลยก็จะเป็นอ่า นี่ครับ พระผงอุ้มบาทหลวงพ่อเกษมเขมโกทรงระฆังนะครับนี่ทรงระฆังนะครับมวลสารข้าวก้นบาทนะครับ นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับ ยี่สิบแปดพยสามหกครับแท้ทันนะครับหรือว่าพระผงแก้วสารพัดนึกเห็นไหมครับมีคำว่าแก้วสารพัดนึก ด้านหน้าถ้าเราดูดีๆนะท่านผู้ชมนะด้านบนนี้จะวางลักษณะรวยแล้วก็บนนี้จะมีคำว่าเฮงนะครับ เฮงแล้วก็ไม่พอต้องรวยด้วยครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับได้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกครับที่สำคัญได้มวลสารข้าวก้นบาทที่หลวงพ่อฉันไม่หมดนี่นะครับทางคณะศิษย์หรือว่าทางที่วัดเนี่ยก็จะนำมาเก็บรวบรวมไว้เผื่อมีการจัดสร้างพระผงนี่ก็จะนำมาเป็นชนวนมวลสารเห็นไหมครับรุ่นนี้มีมวลสารข้าวก้นบาทด้วยนะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับนี่ผมอัดในรถนี่เหมือนมีชีวิตเลยนะครับเหมือนหลวงปู่นี่มองมาทางเราเลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นพระเหรียญนี่ราคาวิ่งไปไกลมากนะครับ ถ้าเป็นพระเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นปีสามหกนี่แก้วสารพัดนึกนี่นะครับราคาไปไกลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อเงินนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับราคาเอาว่าวิ่งไปหลายเท่าตัวเลยทีเดียวช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับผมก็นะครับ เห็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่านักสะสมไม่ว่าชาวบ้านข้าราชการนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยหันมาเก็บรุ่นนี้กันเยอะนะครับเพราะว่านะครับยังไม่ได้สะท้อนราคาที่แท้จริงเห็นก่อนเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับพระเครื่องไม่เคยมีราคากลางที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่ากันว่านะครับช่วงมีพระนะครับกำลังซื้อไม่มี ช่วงมีกำลังซื้อมีทั้งพระเจ้าของยังหวงอีกไม่ออกก็ไม่ได้เป็นเจ้าของนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมพูดง่ายๆว่ามีทั้งพระลูกค้ามีทั้งกำลังซื้อผมก็ออกพอดีก็ถือว่านะครับสมบัติผัดกันชมก็ได้เป็นเจ้าของแบบนี้แหละครับรายการต่อไปครับ นี่ครับ เหรียญนี้โอ้โหยกขึ้นมานี่ก็เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับสวยแชมป์โลกครับแบบนี้แกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ที่ต่างประเทศนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักไตรลักษณ์ลำปางยี่สิบสามตุลาคมสองห้าสามเจ็ดนะครับเพิร์สมินนะครับที่ออสเตรเลียนะครับปั๊มนะครับถือว่าเป็นโรงงานที่ทันสมัยมากนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับสวยงามเหลือเกินนะครับเห็นไหมครับตามขอบเห็นไหมครับ นี่ขอบจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะมีภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมครับ นี่ชื่อน่าจะเป็นชื่อโรงงานที่ปั๊มมาแหละครับหรือว่าบริษัทนะครับ Perth Mint นะครับ ออสเตรเลียนะครับท่านผู้ชมโอเคผมขออนุญาตไม่แกะนะครับท่านผู้ชมนะพอดีผมมาส่งแบบรวดเร็วและฉุกเฉินด้วยเนาะ รายการนี้ก็ไปอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอบคุณมากครับที่เมตตาผมนะครับ นี่เป็นลูกค้าใหม่ผมนะปิดทั้งหมดนี่หลายรายการเลยแล้วก็โอนเข้ามาแล้วนะครับส่วนรายการนี้เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับ นี่ครับพิธีใหญ่ครับแบบนี้นะครับ นี่แหละครับเราข้าราชการหรือว่านะครับ เราผู้มีบารมีนี่ให้การยอมรับนับถือมากนะท่านผู้ชมนะ นะครับรุ่นนี้ดีนอกดีในนะครับพิธีจัดสร้างยิ่งใหญ่โดยเฉพาะคำว่าหลังพอปลอนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนครับแบบนี้ก็คือเข้มขลังยิ่งนักครับ ก็เรียกว่าปีสองห้าสามศูนย์นี่พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เลยนะครับ นี่ครับก็ได้เป็นเจ้าของนะครับท่านผู้ชมนี่ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองและพระเกจิชื่อดังปลุกเสกกันเอาว่ายิ่งใหญ่เลยนะครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่นะครับลูกค้าใหม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทั้งหมดเลยนี่ครับเจ็ดปิดมาสามด้านบนแล้วก็อีกสี่รายการซ้ำเข้ามาแล้วก็โอนมาอย่างรวดเร็วก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ส่วนสามรายการนี้ลูกค้าผมปิดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นลูกค้าประจำผมเลยนะครับท่านนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างเลยนะครับ ก็ให้ความเมตตาผมเสมอมาแบบนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่ม่นนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ครับ โอ้สวยปิดเลยครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะ ทรงจอบทรงเจ้าสัวแหละครับหลวงปู่ม่นต่อคดสอเสือไม่มีราคากลางครับ หลวงปู่ม่นนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์มากอยู่แล้วครับท่านไปดูประวัติได้เลยครับแบบนี้นั่งเต็มองค์นะครับสวยงามมากไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ้าวรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่ครับแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้เหมือนมีชีวิตเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากครับเดี๋ยวพลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังคล้ายๆกับหลังนี่สตางค์แดงครับท่านผู้ชมเหมือนขวัญถุงนะครับเห็นไหมครับ เรียกทรัพย์เรียกเงินครับเห็นไหมครับ เหรียญพ่อกระซับมหาสมบัติหลวงพ่อแพร เนี่ยมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่สิงห์บุรีท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าสวยงามมากท่านดูสิครับท่านผู้ชม เอียงใส่แสงได้มุมได้นี่ก็ถือว่าสวยกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี้ท่านเป็นพระที่เก่งมากนะท่านผู้ชมนะพระเครื่องที่หลวงปู่จัดสร้างและคณะที่จัดสร้างนี่สวยสดและงดงามไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จนี่หลวงปู่นี่ตั้งใจจัดสร้างมากนะครับเพื่อศิษยานุศิษย์เอาไว้ใช้ฝากไว้ในแผ่นดินนะครับ ไม่มีตัวเลขราคากลางนะครับเราต้องกะเกณฑ์เอานะครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวยงามเหลือเกินนะครับอ่ะโอเคนะครับส่วนรายการต่อไปรายการนี้ก็เป็นพระผงครับ อ่าเป็นพระผงลักษณะพระพุทธชินราชนะครับปีศูนย์หกนะแบบนี้พระดีปีลึกดูครับขอบข้างเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับเห็นไหมครับเรียบนะครับนี่ลักษณะธรรมชาติแบบนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งรายการนี้เชื่อกันว่านะเป็นพิธีดีพิธีใหญ่มีพระเกจิยุคศูนย์กว่าๆในปลุกเสกยิ่งใหญ่แน่นอนเห็นไหมครับพระ ผงผสมนี่ครับพระผงสมเด็จพุทธชินราชงานผูกพัทธสีมาวัดบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีสองห้าศูนย์หกนะครับ หายากนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ลักษณะธรรมชาติดีเหลือเกินครับ โอเคครับท่านผู้ชม สามรายการนี้ก็ไปอยู่ที่ลูกค้าประจำผมนะครับปิดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ผมมาส่งให้พร้อมกันนะครับ ส่วนเกียรติรายการนี้ไปอยู่ที่ลูกค้าใหม่ครับกราบขอบคุณครับ